ผู้ชายทุกคนต้องกินเหมือนเราจะไม่เหมือนเดิมกันแล้วนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาลองกินอะไรดีวะ ของที่มันคนไทยกินเยอะนะพวกดาราคนไทยคนแก่คนเฒ่าคนชรากิน ของชนิดนี้เราไปดูก็เลยว่าตัวนั้นมันคืออะไรนะครับที่เราจะมารีวิววันนี้นะผู้ชายทุกคนต้องกิน กินแล้วจะมีความแข็งแรงทนแข็งโป๊กแข็งโป๊ก ผมไม่ได้18บวกนะครับมันคือเรื่องจริงนะผลิตภัณฑ์นี้คืออะไรเรามาดูกันเลยดีกว่าครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลิตภัณฑ์นี้จับตาดูให้ดีอย่าพลาดนะอย่าพลาดอย่า ก็คือ มันนั่นเองนะครับ โอ้ทำไมกูต้องขนาดนี้ด้วยวะ ก็คือมันเลยนะครับที่พวกมีพวกดาราพวกอะไรกินมากนะครับที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับมี2แคปซูลนะครับอ่านส่วนประกอบให้ฟังส่วนประกอบสำคัญนี่ส่วนประกอบสำคัญ1นะครับ L-arginine 2 สารสกัดจากถั่งเช่า 3 สารสกัดจากหอยนางรม4สารสกัดจากโสมบอกว่าวิธีรับประทานก็คือ วันละ2แคปซูลก่อนนอนเดี๋ยวเรามา <laughs> ลองกินนะไม่กล้ากินว่ะ กล้ากินนะ
กล้า
เดี๋ยวเรามาแกะดูก่อน เฮ้ยกล่องเขานี่เหมือนกันนะเว้ยกล่องเขาใสนี่นะ อย่างทองอ่ะทองอลามเลยอ่ะมันนะครับนี่ดูนี่ดูนี่ โฟกัสป่ะโฟกัสดูกล่องนะครับ นี่ หาซื้อได้ในเซเว่นนะครับ โอ้โห
โอ้โห
จะได้แดน คูณ3ไม่มี2เม็ด เดี๋ยวเราลองกินกันเลยนะครับผมก็ไม่รู้ ตัวผมอะ ผมยอมรับเลยผมกินยาเม็ดไม่เป็นนะอยากมารีวิวเพราะมันมีความน่าสนใจที่คนอื่นเขารีวิวกันเยอะแยะนะครับเห็นว่ากินแล้วมีสรรพคุณทางร่างกายที่ดีนะครับคนที่ออกกำลังกายนะครับสามารถกินตัวนี้ได้ครับมันจะมีพวกนอนดึกใช่ไหมนอนดึกอ่อนแรงไม่แข็งแรงอะไรก็สามารถกินตัวนี้ได้ดูซองดูซอง นี่มาแล้วนะครับ ผมกินยาเม็ดไม่เป็น เรามาลองดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวรอ15นาทีเราจะไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง
A few moments later.
ครบ15นาทีแล้วครับมันก็รู้สึกว่ากระปี้กระเป๋านะครับ แบบ ตึงเปิ่งนะตึงเปิ่งของเขาดีมากเลยผมยอมรับสุดยอดมากเลยเหมือนเราจะไม่เหมือนเดิมกันแล้ว <laughs> มันจะเป็นคนใหม่แล้วนะ มีอะไรที่เดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้ล่างคลิปนะครับขอจบการรีวิวแค่เท่านี้นะครับใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้เราไปเริ่มมาผลิตภัณฑ์แล้วนะครับเป็นยังไงไปแค่นี้พอสวัสดีครับไปละ